เมก้า 3 โอเมก้า 3อุ้ยลืมตัวไปเข้าเรื่องดีกว่าครับ โอเมก้า 3 เป็นกรดไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ อ้าว แล้วหาจากไหนล่ะ โอเมก้า 3 อยู่ในอาหารที่เราทานทุกวัน ซึ่งน้ำมันปลาที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกย่านอลาสก้าถือว่าเป็นแหล่งโอเมก้าชั้นเยี่ยม เนื่องจากอลาสก้าเป็นพื้นที่ปลอดมลพิษ และในบรรดาเหล่าปลาในแถบนั้น ปลาอลาสก้าพอลล็อกถือเป็นหนึ่งในแหล่งโอเมก้า 3 ที่ดีที่สุด บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ้า แล้วทานปลาทดแทนก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอ No no ก็เพราะร่างกายของเราต้องการ EPA และ DHA ที่อยู่ในโอเมก้า 3 ประมาณ 1,000 มิลลิกรัม ซึ่งเราอาจต้องรับประทานปลาเป็นจำนวนมาก หากเราไม่ชอบทานปลาหรือไม่สามารถหาปลาทานได้ทุกวัน การรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอเมก้า 3 จึงเป็นทางเลือกในการดูแลสุขภาพที่ดี แล้วโอเมก้า 3 ดียังไง ไปดูกันเลย 1. ดีต่อใจ ใครที่วันๆทานแต่ของมันๆขี้เกียจออกกำลังกาย ลุกพรวดพราดทีไร หน้ามืดวิงเวียนเหมือนจะเป็นลมทุกที เสริมด้วย เพราะโอเมก้า 3 จะไปช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ช่วยเพิ่มกรดไขมันดีให้กับร่างกาย ทีนี้ละนั่งลุกยังไงก็ไม่มีปัญหา แข็งแรง ฟิตปัง 2. ดีต่อสมอง ใครที่ทำงานหนักวันๆมีแต่งานงานงานทำงานหลายอย่างหรือต้อง multitasking ตลอดเวลา จนทำให้สมาธิสั้น ลืมนู่นลืมนี่เป็นประจำ เสริมด้วย ผลการวิจัยทางการแพทย์พบว่าคนที่มีภาวะสมาธิสั้น มักมีระดับกรดไขมัน DHA น้อย ซึ่งโอเมก้า 3 จะช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยเรื่องความจำและการเรียนรู้ทำงานเยอะแค่ไหน ไม่หลุดไม่ลืม เอาอยู่ 3. ดีต่ออารมณ์ ใครที่รู้สึกหงุดหงิดง่าย ทั้งซึม ทั้งเศร้า รู้สึกเหงาแบบแปลกๆ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงบ่อย เสริมด้วย ผลการวิจัยพบว่าหากปริมาณโอเมก้า 3 ไม่เพียงพอ ประสิทธิภาพและการทำงานของระบบประสาทและสมองจะลดลง ส่งผลต่อความฉลาดทางอารมณ์ กรดไขมันโอเมก้า 3 จึงสามารถลดความเครียดลง และทำให้มีอารมณ์เย็นลงอีกด้วย 4. ดีต่อตา ใครที่สุขภาพตาไม่ดีใช้สายตาบ่อย เล่นโทรศัพท์ทำงาน อ่านหนังสือ เสริมด้วย เพราะ DHA ในโอเมก้า 3 เป็นโครงสร้างพื้นฐานของจอประสาทตา โดยงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 อย่างสม่ำเสมอ มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตา อย่าปล่อยดวงตาที่เป็นหน้าต่างของหัวใจเป็นอะไรไปเลยนะครับ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง และนี่ก็คือ 4 คุณสมบัติหลักของโอเมก้า 3 สารอาหารที่จำเป็นสำหรับทุกคนในครอบครัว ทุกเพศ ทุกวัย วันนี้ Mr. Help Me มา Help You เสร็จแล้วก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีโอเมก้า 3 และสร้างพฤติกรรมรักสุขภาพด้วยกันนะครับ